สวัสดีครับมาพบกับ Happy Gunpla by กิจนะครับ วันนี้ จะมา แนะนำเรื่องการประกบ ชิ้นส่วนโมจีนนะครับ ปัญหาที่หลายๆคนบ่นว่าประกบแล้ว ไม่เข้าประกบแล้วเจ็บมือ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะนำเสนอคือวิธีการ เหลาเดือยกับคว้านรูนะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ มาแล้วครับ นี่วันนี้ก็จะมา ดูเรื่องการประกบ ของชิ้นส่วนงานจีนนะ งานจีนตัวนี้ เห็นเปล่า เป็นสไตล์กันดั้มของค่าย Modern GD ของค่าย Modern GD นะ อันนี้เป็นงานเก่า เป็นงานระดับตำนาน งานจีนส่วนมากเวลาประกอบจะเจอปัญหา การประกบนะ การประกบ นี่เวลาประกบ นะชิ้นส่วนสองอันนี้เวลาตัดมาปุ๊บ ถ้าเกิดประกบเลย มันจะแน่น มันจะแน่น อย่างเงี้ยจะแน่นจะประกบไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเข้า นี่นะ เดี๋ยวหันกล้องใหม่อึ๊บอึ๊บมุมกล้องได้ไหมเนี่ยได้อยู่ เนี่ยจะประกบไม่ค่อยเข้านะ นี่ วิธีก็คือ เอาอาร์ตไนท์มา นี่อาร์ตไนท์ ตอนแรกเลยมาคว้านรู นี่นะนี่รูที่ประกบเมื่อสักครู่ เดี๋ยวกล้องไม่ซูม นี่ซูมยัง รูที่ประกบไม่เข้าเมื่อสักครู่นะ แล้วก็จะเอาอาร์ตไนท์ มาคว้านก็คือเอาปลายอาร์ตไนท์ มาจิ้มที่รูงี้นะ นี่ ทำมุมอาร์ตไนท์กับรูประมาณ45องศา นี่ประมาณนี้ นี่ประมาณ45องศาแล้วก็คว้านรู เดี๋ยวกล้องไม่ซูม นี้ ซูมยัง นี่ ประมาณ45องศานะคว้าน นี่แหละเขาเรียกว่าคว้านรูนี่คว้านรู เราคว้านทีละรูนะคว้านทีละรูคว้าน คว้านทุกรูคว้านทุกรูนะ คว้านทุกรูเลย ควานเป็นมุม 45 องศากับรูนะอันนี้ จะเป็นรูใช่ไหม แล้วก็ทำอาร์ตไนท์ ทำมุม 45 องศากับอาร์ตไนท์นี้แล้วก็คว้าน หมุนคว้านเลยคว้านปากรู เพื่อที่จะให้เดือยเข้าได้ง่ายๆนะให้มันเป็น ภาษาช่างเขาจะเรียกว่ารู chamfer รู chamfer ก็คือ คว้านปากรูให้มันใหญ่เพื่อที่จะให้ เดือย เข้าไปได้ง่ายๆคว้านไป นี่หนึ่งแล้วนะคว้านเสร็จแล้ว สองเดือย นะเดือยบางที ตรงปากเดือยนะมันจะเป็นรูมันจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ฝานหัวเดือยเหมือนปากฉลามอะ45 องศาเหมือนเดิม อันนี้ปากรูนะแล้วก็เอาอัดไน เล็งเล็งเล็ง เล็งประมาณนี้เฉือนลงไป 45 องศา เดี๋ยวจะทำให้ดูไป เฉือนทุกเดือยนะ นี่เฉือนลงไป เฉือนลงไปปากเดือย นี่เฉือนเป็นให้มันเป็นมุมแหลม นี่นะเห็นไหมมุมนี้ จะเป็นมุม 45 องศาลงไป นะเป็นมุม 45 องศาลงไปอย่างนี้เนี่ยลงไป เพื่อที่เวลาเสียบจะได้เสียบกับ ปากรูได้ง่ายๆอันนี้อันหนึ่ง นี่นะปะเฉือนไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะ ได้แล้ว แล้วก็มาดู ตัวนี้เอามาประกบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูแบบก่อนมาประกบอะไร แป๊บหนึ่งนะ บอกให้หันมาอย่างนี้ โอเค แล้วก็ PC 11 เดี๋ยว PC ก่อนเดี๋ยว PC ก่อนนะ PC 11ไหนวะนี่เจอละ ตัด พู PC 11 PC 10 PC 10อันนี้ก็ทำกันสดๆเลยไม่ได้ตัดต่อนี่ชึบ แกนมานี้ เอาไว้หันมางี้ ใส่ก่อนใส่ PC ก่อน เดี๋ยวใส่ PC ก่อนนะ ใส่ PC ก่อนไอ้ เอากระเด็นไปไหนแล้ว นี่ PC ใส่ PC ก่อน เอา อ๋อก็หันถูกนี่หว่าเดี๋ยว ตึ๊บอันนี้นะ เราก็ใส่ อุ้ย PC หลุด <laughs> เดี๋ยว งานจีนก็อย่างนี้นะเวลาใส่กันก็จะหลุดค่อนข้างง่ายนิดนึง ต้องใจเย็นๆเวลาประกอบงานจีนต้องใจเย็นนะถ้าใจร้อนรับรอง หัวร้อนแน่นอน อ้าวหลุดดีอ่ะเดี๋ยว นี่ หันมางี้ปึ๊บเสียบ เดี๋ยวหันมางี้ เสียบ นะเสียบ โอเค อันนี้ส่วนประกบ2อันที่เราคว้านรูไปเมื่อสักครู่นี้นะ อันนี้ก็ทำปากฉลาม รูนี้ก็ทำคว้านรูไปอันนี้ประกบ เราจะประกบเลย จะประกบ ปึ๊บ เดี๋ยวดูกันปึ๊บนี่นะจะประกบละปึ๊บ เมื่อกี้มันใส่ไม่เข้านะอันนี้พอคว้านรูเราทำเดือยเป็น ปากฉลามปึ๊บกบปึ๊บ นี่เข้าแล้ว ง่ายเห็นไหมเข้าแล้วเรียบร้อย นี่เข้าแล้วเมื่อสักครู่นี้มันไม่เข้านะเมื่อสักครู่นี้ รูที่ยังไม่คว้านกับยังไม่ได้ทำปากฉลาม นี่มันจะประกบกันไม่ค่อยเข้า นี่นะ นี่อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้คว้านนะ นี่จะประกบยาก เนี่ยจะใส่ยาก จะกดไม่ค่อยลงนะ นี่กดไม่ค่อยลง นี่นะโอเค ก็ทำเหมือนเดิม ปากรูก็คว้าน ไป คว้านเหมือนเดิม เนี่ยปากรูก็คว้านเหมือนเดิมนะแล้วก็ เดือยรอยเดือยก็ หั่นปากฉลาม 45 องศา ประมาณนี้ โอเคงานจีนถ้าตัวไหนประกบกันไม่ได้ก็ทำอย่างลองทำอย่างนี้นะจะทำให้ประกอบง่ายขึ้น โอเคเรียบร้อยสำหรับ คลิปนี้ ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคลิปหน้าเดี๋ยวจะ มารีวิว หุ่นตัวนี้แหละ ว่าปัญหามันจะเกิดจากอะไรมั่ง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ